มวย เป็นยังหนู มวยดีดีมวยเนี่ยเจ็บนะออกมา มา
ง่วงเหรอ ตั้งตัวเป็นคน ตำรวจสีเลือด
โอเค โอเคถ้าต้นหอมแต่งตัวเป็นหยัง
ตั้งตัวเป็นเชฟคุณหมอ
คุณหมอถ้าต้นหอมแต่งตัวเป็นหยัง
แต่งตัวเป็นผู้ภัย
โอเคสบายดีพี่น้องสบายดีพอกันคือเก่ากับบ่าวกุยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวกุยต่อจากคลิปทุบกระปุกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหลังจากทุบกระปุกแล้วก็พาเด็กน้อยมาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะก่อนกลับประเทศลาวพี่น้องมื้อนี้เด็กน้อยตื่นเต้นแฮงพี่น้องนี่กำลังเปลี่ยนถุงเท้ากันอยู่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องเนาะบ่าวกุยก็ตื่นเต้นให้กันว่าบ่าวกุยบ่เคยเข้ามาจักเทื่อเนาะว่าแต่พาลูกมาครั้งแรกพี่น้อง โอ้ตอนนี้ก็พากันเปลี่ยนถุงเท้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาให้ใส่ถุงเท้าเวลาดินเนาะบ่าวกุยก็บ่จักเว้ย
นี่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 
บ่าวกุยก็บ่จักเนาะว่าดินจังไดนะพี่น้องว่าเขาสิมาดินต้องเตรียมถุงเท้ายังบ่เฮาบ่มีก็จำเป็นต้องเปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยพี่น้อง อาใส่ถุงเท้าเดี๋ยวไปดินเบิ่งนำกันต่อพี่น้องชึกเนี่ยได้แน่ไหนมาเนี่ยเอาเร็วๆเว้าเร็วๆบ่พามาได้ เป็นจังได ตื่นเต้นบ่ เป็นจังไดแน่นี่ตอนนี้พากันเอาต้นหอม
สนุก
สนุกสนุก เดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อพี่น้องนะม่วนซื่นเลย สนุกสนานเลย ไปเลยลงมาเลย เออเล่นได้ไหม
ไปนะ นี่ นี่เองนี่ มวยกูอยากเล่นมวยหยุดมวยกูอยากเล่นเล่นเลย นี่พ่อ
โอ้ มันสูงตัวเนาะมันสูงลูกไปจะขึ้นจากกระปินไปไหมมันสูงตกมาเจ็บนะฮะ มวนเป็นมวนพี่น้องมึงไงเด็กๆต้นหอมขึ้นไปกระโดดลูก ขึ้นไปกระโดดได้นี่ เด้งดึงไปแล้ว โอ้ โอ้ตัว เอาเอา ทูดูว่าคุยตื่นเต้นแห้งพี่น้องตัวนอตกเลยลูก บอเออเอาเลยเลยตามสบายเลยลูก โอ้ยเป็นมวนเป็นพี่น้อง นี่ไป สนุกสนานเลยพี่น้อง ไป <laughs> สมวย ลูกไม่ต้องลูกไม่ต้อง ครับผม <laughs> ไป บ่เคยดินจักเทื่อลูกเนาะม่วนบ่ บัดหน้ามาอีกวะ
มาอีก
สมวยแต่งตัวเป็นหยังนี่
ตั้งโตเป็นคน ตำรวจเสียเพื่อน
โอเค โอเคถ้าต้นหอมแต่งตัวเป็นหยัง
ตั้งโตเป็นเซฟคุณหมอ
คุณหมอถ้าต้นหอมแต่งตัวเป็นหยัง
ตั้งโตเป็นกู้ภัย
โอเค เด็กดาวตื่นเต้นสุดๆเลยเนาะบ่เคยเห็นของดินเนาะบ่ว่าแต่เล็กดาวเนาะพี่น้องเนาะ บ่บ่ว่าแต่แต่เล็กดาวเนาะพี่น้อง พอลาวก็ตื่นเต้นคือกันนะพี่น้องเนาะมีเค้กมีขนมนี่ไง นี่คุณหมอไม่เล่นเป็นคุณหมอด้วย มา
ไอศครีมใช่ไหมวะ นี่แน่นะ เอาสิเลน เฮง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 ไอศครีมไอศครีม ไอศครีม
อ๋อเล่นเป็นคุณหมอ
ท่านผู้ชมวันนี้ จ้าได้เลยจ้าเดี๋ยวสั่งให้ เฮ้ยฉันเป็นคุณหมอ คุณหมอ มีอะไรรับชมคะ
<laughs>
หอมเป็นตะยานซ้ำ
ขายยังแน่
ไปค่ายพิซซ่าจะเอาอย่าง
เอาพิซซ่า
เออไปค่ายน้ำปั่น
เอาน้ำปั่น
กับเค้ก ห้างใครยุ่งเอาห้างเบิร์ดแล้วก็คุกกี้ด้วยจ้าเอามาจัง
สนุกสนานเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ
แม่เอาต้นไม้จากห้องไปเอาสกูตเตอร์
ไป
สกูตเตอร์แต่ที่อะไรก็เอายิ้มมุนนะเนี่ยมามา แม่กูอยากเอาสกูตเตอร์ แม่
<laughs> มาเสื้อต้นหอมมาที่ลูก ถีบจากกระมุนมาเลยเด้ ถ้าต้นหอมมันถีบบ่เป็นนะฮะ ถีบมาถีบมาเออเนี่ยถีบมาถีบมาเออนั่นแหละดู อวยถีบมาอวยน้ำอวยนะที่อวยเขาเนี่ย เอาไปเสมอ
อวยอวยอวยใครไปขี่ต้องถีบเอานะ อยากได้แล้วข่อยสีเขียว
เออแล้วมันปากแตกได้จ้ะ โอเคพี่น้องตอนนี้ก็พากันดินแบบมวน สมใจอยากเลยเนาะพี่น้องเนาะก่อนกลับลาวเนาะจนลงทุนทุบกระปุกมาเด่นเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ฮอดเวลากลับแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวโอกาสหน้ามาเล่นกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าคุยกันสิจบคลิปนี้เพียงแต่เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็พักกินไอศครีมฮอดบ่ายสองโมงเบิดกำหนดเล่นเลยพี่น้องต้องกลับแล้วแต่ว่าถามเด็กๆเนี่ยเป็นจังไดความรู้สึก
สนุก
อยากกลับบ่หรือว่ายังอยากเล่นต่อ
ยังอยากเล่นต่อ
เล่นต่อบ่ครับอาจารย์
เล่นต่อ
ปีหน้า <laughs> โอเคพี่น้องพอกันในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ